ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูไม้ก็จะนำ ข้อสอบนะครับ ข้อสอบจริง ของโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้องเรียนพิเศษ Gifted นะครับที่สอบเข้าไปเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2566 นะครับ ตอนนี้เลือกข้อที่สนใจมาทำให้ดูนะครับ เป็นเรื่องของพหุนามนะครับ ดูโจทย์ก่อนเลยนะครับเขาบอกว่าถ้า x บวก x กำลังลบ1มีค่าเท่ากับ5นะครับ และกำหนดเงื่อนไขตัวนี้มานะครับ เท่ากับ 40 แล้วเห็นไหมครับ ถ้าแล้วให้เราหาว่า y กำลัง2บวก y กำลังลบ2เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้น้องๆสังเกตเห็นกำลัง ติดลบไหมครับ กำลังติดลบเนี่ยนะครับ เราจะพาไปดูนิยามของเลขยกกำลังก่อนนะครับ นิยามเขียนฝั่งนี้ได้เลย จาก a กำลังลบ n เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน a กำลัง n ตรงนี้จำได้ไหมครับ น่าจำกันได้นะครับ a กำลังลบ n มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน a กำลัง n นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเขียนโจทย์ใหม่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมถ้าเห็นไหมครับ มันคืออะไรครับ มันคือ x บวก 1 ส่วน x เท่ากับ 5 และ x คูณ y บวก y ส่วน x บวก x ส่วน y นะครับ บวก 1 ส่วน x y ตรงนี้มีค่าเป็น 40 แล้วโจทย์หาอะไรครับ โจทย์ให้หา y กำลัง2บวก 1 ส่วน y กำลัง2แบบนี้เลยนะครับ ถามว่าเริ่มแรกทำยังไงนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพหุนามนะครับ พหุนาม เป็นเรื่องเกี่ยวกับพหุนามนะครับ ขั้นตอนแรกที่จะทำก็คือ เราพยายามเปลี่ยนนะครับ เจ้าก้อนตรงนี้ตรงกลางที่โจทย์ให้มาเนี่ยครับ ให้อยู่ในรูป x บวก1ส่วน x นะครับ เพราะเราจะเอาตัวนี้แทนเป็น 5 แทนเข้าไป แต่ว่าจัดรูปให้มันเหมือนกันก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็ลอก มาเลยนะครับ วิธีทำนะครับ จาก x y บวก y ส่วน x บวก x ส่วน y บวก 1 ส่วน x y มีค่าเป็น 40 ทีนี้ครับสังเกตอะไรรู้ไหม สังเกตว่าเราต้องจัดให้มันอยู่ในรูปด้านหน้าให้ได้ให้อยู่ในรูป x บวก1ส่วน x เนี่ย เท่ากับ5นะครับเพราะฉะนั้นผมจะ จับคู่เพื่อดึงตัวร่วมออกมานะครับ จับคู่นี้ x y เห็นไหมครับ x y กับ y ส่วน x คู่นี้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นคู่นี้กับคู่นี้นะครับจับคู่กัน ใส่วงเล็บไปเลยนะครับจับคู่ จะได้อะไรครับ ผมจะดึง x ออกมานะครับจะได้ดึง y ออกมา ถ้าดึง y ออกมาปุ๊บข้างในจะเหลือ x บวก1ส่วน x เห็นไหมครับบวกกับ จะดึง1ส่วน y ออกมานะครับ1ส่วน y ข้างในก็จะเหลือx บวก1ส่วน x นะครับ มีค่าเท่ากับ40ทีนี้สังเกตไหมก้อนข้างในเนี่ยครับ x บวก1ส่วน x เนี่ย มีค่าเท่ากับ5เหมือนที่โจทย์ให้มาเลยแล้วก็5เนี่ยไปแทนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น5นะครับ เปลี่ยนเป็น5เปลี่ยนเป็น5นะครับจะได้อะไรครับทีนี้ เราก็จะได้ว่า 5y บวก5ส่วน y เนี่ยเท่ากับ40นะครับ ดึง5ออกมาจะได้ว่า5คูณกับ y บวก1ส่วน y เนี่ย เท่ากับ40เพราะฉะนั้น y บวก1ส่วน y มีค่าเป็น เท่ากับ8นั่นเองนะครับ รู้ค่า y บวก1ส่วน y ละนะครับ มีค่าเป็น8ทำไงต่อครับทีนี้ พอรู้ว่ามีค่าเป็น8ปุ๊บเรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามกันเลยนะครับ โจทย์ถามว่า y กำลัง2บวก1ส่วน y มีค่าเท่าไหร่นะครับ อันที่มาดูกัน y กำลัง2บวก1ส่วน y มีค่าเท่าไหร่ ทีนี้ ผมจะนำ y บวก1ส่วน y เท่ากับ8เนี่ยครับ มาทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ จากตรงนี้นะครับจาก หน้าบวกหลัง กำลังสองนะมีค่าเป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ตัวนี้คือกำลังสองสมบูรณ์นะครับหลายคนเคยเรียนมาแล้วนะครับ เราก็นำ y บวก 1 ส่วน y ของเราเนี่ยครับเท่ากับ 8 ถูกไหม จับมายกกำลังสอง นะครับ พอยกกำลังสองปุ๊บเราจะได้ว่าหน้ากำลังสองบวก2คูณหน้า คูณหลังนะครับ บวกกับหลังกำลังสองเท่ากับ 64 ถูกไหมครับ ตรงนี้ตัดกันเลย y ตัด 1 ส่วน y หมดละเราจะได้ว่า y กำลังสองบวก 1 ส่วน y กำลังสอง เท่ากับ 64 2 ฝั่งซ้ายนะครับย้ายไปลบฝั่งขวานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว y กำลังสองบวก 1 ส่วน y กำลังสองมีค่าเป็น 62 นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 62 ครับผม เป็นข้อที่น่าสนใจครับ โอเคครับน้องๆคนไหนตอบ 62 บ้างนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ หรือมีอะไรสอบถามก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ